พอพูดถึงเรื่องสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนั้น ถ้าจิตเราไม่ละเอียดพอ แยกแยะยังไม่เป็น แยกแยะยังไม่ออกหรอก ว่าอันไหนสมถะ อันไหนวิปัสสนา นักปฏิบัติภาวนาเริ่มแรก จะยังไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่ก็ปฏิบัติไปเถอะ มันจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาก็ช่างมัน พอมันถึงที่สุดแห่งปัญญา มันจะแยกแยะของมันเอง มันจะแยกแยะให้รู้เข้าใจของมันเองว่าอันไหนสมถะ อันไหนวิปัสสนา อย่างปู่นี้ก็เหมือนกัน ไม่รู้เรื่องหรอกว่าอันไหนเป็นสมถะ อันไหนวิปัสสนา ก็ปฏิบัติไปตามรูปแบบที่ครูบาอาจารย์ ตามอุบายที่ครูบาอาจารย์ท่านชี้แนะให้ เกิดความสงบ เกิดสมาธิ เกิดฌาน เกิดการรู้เห็นเข้าใจ แต่ก็ยังแยกแยะไม่ออก ปฏิบัติเริ่มแรกเราก็ไม่ต้องไปแยกแยะอะไรมาก ขอทำเพียงแค่ให้มีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน แล้วมันจะเกิดสมาธิเกิดปัญญาขึ้นมา พอมันเกิดสมาธิแล้วเกิดปัญญาขึ้นมา มันค่อยๆจะเข้าไปรู้ เข้าใจในเรื่องของกายในเรื่องของจิต เข้าใจในเรื่องของรูปของนามของมันเองไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามลำดับลำดาของมันเอง ที่บางคนจึงว่าถ้ายังไม่เข้าใจปัญญายังไม่แจ่มแจ้งถึงที่สุดนะ ก็จะค่อยมาถกเถียงกันในเรื่อง การรู้รูปนามนี่มันเป็นเรื่องของสมถะหรือเป็นเรื่องของวิปัสสนา บางคนว่าการเข้าไปรู้รูปนาม เช่นแค่รู้เฉยๆนะ มีสติรู้ในรูปกับนามเฉยๆนี่ มันเป็นวิปัสสนา เป็นปัญญานะ ไม่ใช่ ขอตอบตามความจริงเลยว่า แม้เราจะรู้รูปนามอยู่ เกาไประลึกรู้ในรูปในนามที่มันเกิดดับนั้นอยู่ มันยังไม่เป็นวิปัสสนา มันยังไม่เป็นปัญญา มันยังอยู่ในขั้นสมถกรรมฐาน คือทำให้มีสติระลึกรู้ อยู่กับมันนั้น มันก็จะเกิดความสงบนิ่ง ลักษณะเช่นนี้ปู่แต่ก่อนแรกๆก็คิดว่าตัวเองมีปัญญารู้ เห็นรูป เห็นนาม เห็นกาย บางเช่นเวทนามันเกิดขึ้นมันเจ็บมันปวดนี่ เอาสติไปรู้กับเวทนาที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันดับลงไป มันก็สงบนิ่ง บางครั้งก็เวทนาก็หายไปพอออกจากสมาธิมาเวทนาก็ยังเหมือนเดิมบางครั้งก็หายไปเลยก็มี ก็คิดว่าตัวเองมีปัญญา วิปัสสนารู้ว่าเกิดวิปัสสนาคือมีปัญญารู้ เรื่องของเวทนาทั้งๆนี่มันเป็นนามคือเรารู้แค่รูปและนาม มันอยู่ในขั้นสมถะก็ทำให้จิตสงบเป็นสมาธิ แต่ไปเข้าใจผิดว่าคิดว่ามันเป็นวิปัสสนาคือปัญญาไม่ใช่ การรู้รูปนามเฉยๆนั่นนะ มันเป็นสมถกรรมฐาน การ รู้เข้าใจ ในขั้นวิปัสสนานั้นมันต้องเข้าใจในไตรลักษณ์ มันจะเกิดวิปัสสนากรรมฐานขึ้นมาได้คือมันต้องเกิดเห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะ มันต้องเห็นในลักษณะเช่นนี้ มันจึงจะเป็นวิปัสสนากรรมฐาน แต่ถ้าเห็นมันเฉยๆอย่างที่คนว่าแค่รู้มัน จิตก็แค่รู้มัน อันนี้สมถกรรมฐานนั้นคือรู้นิ่งรู้มีสตินิ่งรู้มัน มันจะเกิดมันจะดับก็นิ่งรู้มันมันก็จะเกิดความสงบ เป็นสมาธิไปเลยก็มี เป็นฌานไปเลยก็มี อันนี้อยู่ในขั้นสมถกรรมฐานทั้งนั้น ที่นี้หลายหลายหลายคนหลายหลายท่านที่ปฏิบัติมาปฏิบัติภาวนาในจุดจุดนี้ถึงจุดจุดนี้ ก็ไปเข้าใจว่าเออมันเกิดปัญญา เพราะมันนิ่งรู้ นิ่งรู้ เห็นมันปวดเห็นมันหาย ก็เห็นมันอยู่แต่ไม่เห็นไตรลักษณ์นะ ไม่เห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือนิ่งเห็นมัน นิ่งรู้นิ่งเห็นมัน จิตก็สงบอยู่กับมัน พอมันถอยออกจากสมาธิ ในขั้นสมถกรรมฐาน จิตก็มายึดมาทุกข์กับมันอีก อย่างเช่น เราไม่ได้ใส่ใจคำว่าไม่ใส่ใจคือไม่มีสติเช่นเวลาเราปวดขานี่ปวดเข่าอย่างนี้ เราไม่มีสติใส่ใจมันแต่เราก็รู้ว่ามันปวดเราก็โอ้โหหงุดหงิดกับมันนะทีนี้ หงุดหงิดกับมัน เพราะเราไม่เห็นไตรลักษณ์ไงเราไม่มีปัญญา เราไม่เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงของเรื่องสกลสังขารร่างกายว่ามันต้องเกิดขึ้นแปรปรวนระดับไปเป็นธรรมชาติของมันเจ็บได้ก็หายได้ เกิดเกิดดับดับเราไม่เห็นไม่เข้าใจมันในจุดจุดนี้วิปัสสนา คือตัวปัญญายังไม่เกิด แต่เราเข้าไปสู่ในแค่สมถกรรมฐานเกิดสงบนิ่งเวลามันปวดเข่าปวดแข้งปวดขาแล้วนะ มันไปรู้อยู่กับเวทนาคือรู้อยู่กับรูปกับนามนะ มันก็นิ่งสงบไป ก็คลาย มันจะคลาย ออกจากเวทนานั้น ที่มันคลายคือมันคลายมาสู่ความสงบเป็นสมาธิ คล้ายๆกับไม่ยึดเลย แล้วมันคล้ายกับปัญญารู้แจ้งแล้วไม่ยึดนะ แต่อันนี้มันคลายแบบ คือจิตมันไม่ไปสัมผัสสัมพันธ์กับเวทนา คือมันมีสติรู้อยู่ในจุดจุดใดจุดนั้นจุดที่มันปวดมันก็เกิดสมาธิขึ้นมามันก็ จิตไม่ไปจดจ่อ อยู่กับเวทนานั้น แม้ตอนแรกจดจ่ออยู่กับมันว่ามันปวดปวดแต่พอจิตมันสงบมันก็แยกออกจากกันมันก็เกิดความสงบเป็นสมาธิก็คิดว่าตัวเองเกิดปัญญา ไม่ยึดมั่นในเวทนา ทั้งๆที่มันเป็นแค่สมถกรรมฐานยังไม่เกิดปัญญารู้แจ้งในเรื่องของไตรลักษณ์ ทีนี้พอออกจากสมาธิมาพอมันเกิดเวทนาขึ้นมาจริงๆอย่างเช่นเดินไปเตะ ขอนไม้เจ็บขามาก็ปวดกูก็จิตก็ยังไปยึดอยู่ กูปวดเด้กูอะไรเด้กูเจ็บเด้อยู่นะ พอมันไม่เห็นไตรลักษณ์มันก็ไปยึด ว่ากูเจ็บกูเจ็บ ขากูเจ็บ ในลักษณะเช่นนี้ อ้าวแล้วทีนี้ก็ตกใจว่าทำไม ตอนที่เรานั่งสมาธิเข้าไปแล้วก็ เพ่งดูเวทนาแล้วเหมือนกับมันจะแยกคิดว่าเป็นปัญญาในการที่ ที่รู้เห็น ที่ไหนได้มันเป็นแค่สมถกรรมฐานพอออกมาเจอของจริงไปเตะตอบ้างเตะอะไรบ้าง เดินหัวโขก ไม้บ้างก็เจ็บขึ้นมาจิตก็ไปยึดทุกข์กับมัน มันไม่เห็นไตรลักษณ์มันเห็นสัจธรรมความเป็นจริง แต่ถ้าทีนี้เรามาเข้าใจในเรื่องของวิปัสสนาคือเกิดปัญญา พื้นฐานมาจากการจิตที่มันสงบนะในขั้นสมถะก็มาเกิดปัญญา คือเกิดวิปัสสนาพิจารณารู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของเวทนาเรื่องของรูปของนาม เห็นรูปนามนั้นเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป เห็นมันในลักษณะเช่นนี้รู้เห็นเข้าใจมันว่ากายนี้ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปไม่ใช่ของเราของเขาของใคร โดยเป็นธรรมชาติของมันสัจธรรมของมันมันเกิดมันก็ ดับ ไม่ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดกับกายมันก็เกิดก็ดับทั้งนั้น ในนามก็เหมือนกันเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เกิดก็ดับเหมือนกันเห็นไตรลักษณ์ของมันลักษณะเช่นนี้จิตมันก็จะค่อยๆคลายไม่ออกไปยึดใน รูปและนามนั้น ทีนี้พอเกิดเวทนาคือเกิดความทุกข์ความเจ็บความปวดทั้งทางกายทางใจขึ้นมามันรู้เห็นเข้าใจด้วยปัญญาเช่นนี้มันไม่ออกไปยึดมันก็ว่าเออไม่ใช่กูไม่ใช่ของเราของเขาของใคร แต่กายถ้ามันเจ็บมันปวดเราก็รักษามันแต่จิตใจเราไม่ได้ยึดมัน ในลักษณะเช่นนี้มันเห็นมันจะต่างกันถ้ามันเห็นไตรลักษณ์ ดังนั้นแล้วจึงบอกว่า สมถกรรมฐานเห็นถ้ามันเห็นรูปนามอยู่ก็แล้วแต่แต่ยังไม่เห็นไตรลักษณ์นั่นก็มันยังอยู่ในขั้นสมถกรรมฐาน เห็นรูปนามแต่ไม่เห็นไตรลักษณ์นะยังอยู่ในขั้นสมถกรรมฐาน แต่ถ้าเห็นรูปนาม มันอยู่ใน ไตรลักษณ์มันเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นมันเกิดมันดับมันแปรปรวนเป็นธรรมชาติเป็นสัจธรรมความเป็นจริงของมันเป็นเช่นนั้นเห็นลักษณะอย่างนี้ นั่นแหละ เป็นวิปัสสนา พอมันเป็นวิปัสสนาคือปัญญามันเกิดขึ้นขึ้นมามันค่อยๆรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความเป็นจริงของรูปของนามตามความเป็นจริงไม่เห็นเรื่องของจิตตามความเป็นจริง ว่าพวกรูปนามเหล่านั้นมันก็เกิดก็ดับของมันเช่นนั้นนั่นแหละมันเราเห็นผู้ถูกรู้มันเกิดมันดับ ไอ้ผู้รู้ก็คือจิตคือสตินี่แหละสติรู้จิตรู้หรือธาตุรู้นี่แหละที่รู้ แต่ปัญญามันก็เกิดขึ้น เห็นมันตามความเป็นจริงเห็นสัจธรรมของมันตามความเป็นจริงขึ้นมาได้มันก็คลาย อัตตาตัวตนที่จะเป็นอุปทานออกไปยึดที่ก่อให้เกิดกิเลสตัณหาขึ้นมาว่าเป็นตัวกูอยากเป็นกูไม่อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ กูพอใจอย่างนั้นอย่างนี้กูไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้มันก็คลายอัตตาตัวตนที่จะออกเป็นอุปทานออกไปยึดเอง มันก็ไม่ก่อกิเลสให้เกิดตัณหา ที่เป็นตัวกิเลส ทำให้เกิดกิเลสขึ้นมาได้ ในลักษณะเช่นนี้ เอาล่ะ ขออธิบายไว้เพียงแค่นี้ ขอให้อภิจารณาต่อ ขอให้เจริญในธรรม